ช้อปปิ้งหนังงู mailbox top สวยหรูมากนะคะพี่ๆขา รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่สาวๆทุกท่านที่ได้รับไปนะคะ พึงพอใจถึงขีดสุดเลยค่ะ และหลายๆท่านก็มีมากกว่า 1 สีด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่ากระเป๋าของน้องเอ๋เนี่ยเป็นกระเป๋าคุณภาพ ผลิตจากหนังแท้ หนังงูแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วพิถีพิถันทุกขบวนการขั้นตอนการผลิตใส่ใจละเอียดประณีต ซึ่งงานที่จะได้สวยละเอียดและประณีตแบบนี้ มันใช้เวลานาน งานฝีมือความประณีตวิจิตรบรรจง มันใช้เวลานาน เดี๋ยวถ้าได้รับไปจะรู้ว่าเกล็ดทุกเกล็ดสวยยังไง ผิวสัมผัสดียังไงนะคะ คือดีมากอะค่ะ แล้วใส่วัตถุดิบให้เยอะด้วย แล้วที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋น่ะถูกมากนะคะ ถูกมากด้วยค่ะ เอาละค่ะ น้องเอ๋ก็จะให้ขนาดแล้วก็ราคา ใบนี้ขนาดความกว้างด้านล่าง 8 นิ้ว ความกว้างด้านบนอยู่ที่ 12 สูง 7.5 นิ้วค่ะ ความหนาของก้นกระเป๋าจะอยู่ที่ 6 นิ้ว รุ่นนี้ราคาก็จะอยู่ มันไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นอยู่แล้ว ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่น แล้วงูเพาะพันธุ์เนี่ย เฉพาะค่าเลี้ยงดูก็เป็นหมื่นแล้วนะคะ น้องเอ๋จัดให้พิเศษ 3,700 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆค่ะ 3,700 บาทสีธรรมชาติ ท้องงูเหลือม 1 ใบสุดท้าย ถ้าพี่ๆสนใจมา แคปภาพทักแชทมาหาน้องเอ๋เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลย ตัวเนี้ย mailbox top ชื่อรุ่นของน้องเห็นไหมคะ ด้านหน้า น้องจะมี เหมือนตู้จดหมายอ่ะ น่ารักอ่ะ เขาน่ารักอ่ะ เห็นไหมมีช่องใช้งานด้านหน้าด้วย1ช่องนะคะ พี่ๆเอาไว้ใส่ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ค่ะ สวยเก๋ ดูดี แล้วด้านในนะคะ พี่ๆค่ะ ก็จะเป็นซับในหนังวัวแท้ค่ะ แล้วก็ ก็จะมีช่องซิปด้านข้าง ช่องอเนกประสงค์ด้านข้าง แล้วก็มีช่องด้านหน้า ทุกช่องใช้งานช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่ ซับในเป็นหนังแท้หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะ สนใจก็ทักมาหาน้องเอ๋นะ ถ้าไหนรับชมทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์เสร็จแล้วก็ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย 3,700 บาทเท่านั้นค่ะ เช็คราคาหนังงูไม่ได้เช็คยากเย็นอะไรเลยนะคะพี่ๆ เปิดเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าเว็บไซต์ของในไทยแล้วก็เว็บไซต์ของต่างประเทศ แล้วพี่ๆจะได้รู้ว่าสินค้าประเภทเนี้ยราคาสูงมหาโหด ตั้งแต่ไหนแต่ไรสมัยไหน ตั้งแต่สมัยไหน จนถึงสมัยนี้ ปัจจุบันราคาก็ยังโหดที่ไหนก็โหดหมด มีที่น้องเอ๋นี่แหละค่ะที่ถูกที่สุดแล้ว 3,700 บาท แต่ความสวยระดับโลกนะคะ ย้ำความสวยระดับโลก ความสวยความหรูหราระดับโลกค่ะ ขอเน้นขอย้ำนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่า งานที่สวยเตะตามหาเศรษฐีพี่ๆค่ะงานอะไรที่จะกระชากสายตาผู้คนได้ทั่วโลกอะใช่ไหม แต่เราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงแต่ตรงกันข้ามกระเป๋าหลายๆใบกระเป๋าหลายๆรุ่นบนโลกใบนี้ที่เป็นงานแบรนด์อะแพงมากนะคะแต่ความสวยแล้วก็ความดึงดูดนั้น ยังไม่เท่าไหร่แต่ของน้องเอ๋เนี่ยเอาสิพี่จะไปแถบตะวันออกกลางหรือว่ายุโรปความสวยโดดเด่นหรูหราแล้วก็สะดุดตาเนี่ยเอาเป็นว่ากระชากสายตามหาเศรษฐีทั่วโลกได้แน่นอนสีเทาสวยมากอันนี้เป็นงูเหลือมค่ะเป็นหลังงูเหลือม ต่อไปนะคะเป็นสี E-Tube นะคะอีกหนึ่งสีแฟชั่นยุโรปแบบเรียบหรูแบบผู้ดีผู้ดีนะคะก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเขียวเทาแล้วก็น้ำตาล มันทำให้ออกมาดูมีมิติมันดูแบบมีความผสมผสานกลมกล่อมแล้วก็มีความหรูหราปัจจุบันนี้สี E-Tube เนี่ยนิยมใช้ไม่ใช่แค่ในงานแฟชั่นในแถบยุโรปนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารบ้านช่อง คอนโดหรูในใจกลางเมืองปัจจุบันนี้จะเน้นเป็นโทนสีแบบเนี้ย สีคุมโทนแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะร้านคาเฟ่ร้านกาแฟมีสีแบบนี้ค่อนข้างเยอะสีแบบนี้ให้ความรู้สึกเรียบหรูดูดีนะคะผ่อนคลายให้ความรู้สึกอบอุ่นและมีพลังงานดึงดูดมากนะคะตามเขาทำผลวิจัยออกมานะคะพี่ๆพวกร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆที่ตกแต่งเฉดสีพวกเนี้ยลองเอาของเข้าไปขายในนั้นค่ะอัพราคาได้หมด <laughs> มันเป็นสีที่ดูหรูมันเป็นสีที่ทำให้ดูมีราคานะคะพี่ๆค่ะต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ดูเป็นสีฟ้า โอ้โห ความสวยความสดใสคนที่ชอบสีฟ้าจะรู้ไหมคะว่าสีฟ้าเป็นสีแห่งสติปัญญาคนที่ชอบสีฟ้าจะรู้ตัวไหมคะว่าเป็นคนฉลาดนะคะอันนี้ผลสำรวจนะคะผลสำรวจเป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์เพราะว่าคนที่ชอบสีฟ้าจะเป็นคนที่อารมณ์ดีกว่าคนที่ชอบสีอื่นนี่ผลวิจัยนะคะพี่ๆค่ะคือสีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดอันนี้ผลวิจัยเมื่อไหร่ที่คนเราไปนั่งดูท้องฟ้าได้ออกไปผ่อนคลายไปเที่ยวแค่คิดนะคะแค่คิดเราก็มีความสุขก่อนที่จะไปถึงแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่เราไปถึงเราได้อยู่กับเฉดสีฟ้าสติปัญญาของมนุษย์และอารมณ์มนุษย์จะดีขึ้นและทำให้การตัดสินใจตอนนั้นแม่นยำมากขึ้นผลลัพธ์ถึงดีมากขึ้นนี่คือผลลัพธ์ของสีฟ้าแล้วเมื่อไหร่ที่มนุษย์เนี่ยเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบกายเนี่ยให้แบบเป็นสีฟ้านะ จะปรับเปลี่ยนฮอร์โมนพฤติกรรมอารมณ์อะไรต่างๆสมดุลในร่างกายแน่นอนนะคะพี่ๆคะสีแต่ละสีเนี่ยมันจะให้ความหมายแล้วก็พลังไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการปรับอารมณ์ใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โวยวายอย่างเงี้ย น้องเอกขอแนะนำให้ใช้สีฟ้านะคะทำให้อารมณ์ดีแน่นอนโหเปิดมาฝั่งด้านบนเห็นไหมคะใส่หนังงูให้เยอะมากค่ะ ต่อไปนะคะ สีเขียวมีทั้งท้องแล้วก็หลังเลย เป็นเขียวตองแฟชั่น อันนี้บ่งบอกถึงตัว บุคคลผู้ที่เป็นเจ้าของ ได้อย่างดีนะคะ เพราะถ้า สาวๆที่แต่งตัวเก่งเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเขามีกระเป๋าทุกสีและเขากล้าที่จะเล่น บ่งบอกถึง คนที่ชื่นชอบแฟชั่น เป็นผู้นำแฟชั่น เป็นเจ้าแม่แฟชั่น สีพวกนี้บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าแม่แฟชั่นของบุคคลคนนั้น คนที่มีกระเป๋าหลายใบ คนที่มีรองเท้าหลายใบหลายคู่หลายสี เสื้อผ้าหลายสีต้องการถือแล้วโดดเด่น เปลี่ยนกระเป๋าบ่อย เปลี่ยนกระเป๋าบ่อย ไปนู่นมานี่บ่อย แล้วเกิดความสวยโดดเด่นหรูหราแบบไม่เหมือนใคร ต้องการของที่ไม่เหมือนใคร พี่ได้กระเป๋าน้องเอ๋ไปพี่จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ตัวนี้คืองูเหลือมนะคะ หลังงูเหลือม มีให้เลือก หลังด้วยแล้วก็ท้องด้วย ท้องนะคะ โชว์เกล็ดใหญ่ตรงกลาง โอเคไหมสวยมาก สวยมากๆเลย ปิด ท้ายที่สีชมพูโรสค่ะ สวยหวาน มันมีความหวานแล้วเห็นลวดลายของงูไหมคะ ทีนี้เราจะได้สัมผัสถึงความดุดันแล้วก็ทรงพลัง มันมีความสวย มันมีความ หวาน พร้อมกับมีพลังดูมีอำนาจ คืองูอ่ะเป็นสัตว์ทรงพลังอยู่แล้ว แค่เห็นลายงูก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ความอลังการ ความทรงพลังของเขา แล้วพอใส่สีหวานเข้าไป กระเป๋าใบนี้มันก็จะได้ฟีลลิ่งแบบหลายอารมณ์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะผู้หญิงเราก็เหมือนกันค่ะดุตลอดเวลาก็ไม่ได้ ก็ต้องมีความหวานด้วย และถ้าผู้หญิงที่สามารถเปรี้ยวก็ได้ หวานก็ได้ ทรงพลังก็ได้ เป็นนางพญาก็ได้ เป็นนางแมวก็ได้ หนูไม่อยากให้พลาดสีนี้ใบนี้เลย คือบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นได้ทุกอย่างจริงๆ คุณจะสวยดูดีโดดเด่น แล้วก็มีเสน่ห์แบบที่ไม่เหมือนใคร ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ชอบสีไหน ทักมาหาน้องเอ๋นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ